สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับ1คู่ประจำค่ำคืนนี้นะฮะ วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนปี 65 นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมนะฮะเราไปดูคู่ที่เด็ดเมื่อวานนะครับ ที่ให้ไป 1 คู่นะครับ ในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะผลงานของเมื่อวานก็อยู่ที่ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ทีมฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็เอเบไลซิกนะครับ ก็จบกันไปที่ครึ่งแรกนะครับ 0-1 นะครับ มีประตูตั้งแต่ นาทีที่ 17 นะครับ ก็ ถือว่า win ไปนะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลา 4 ลูกด้วยนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะคู่นี้ win นะครับ ผลงานของเมื่อวานนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีอีก1คู่อีกแล้วนะครับ ประจำค่ำคืนนี้นะฮะ ก็ในวันที่ 6 นะครับ วันนี้วันอาทิตย์บอลเยอะเลยนะครับ ทั้งพรีเมียร์ลีกนะฮะ เซเรียอาสเปนนะครับ เยอรมัน แต่ว่าวันนี้จะไปในคู่ของบุนเดสลีกาของเยอรมันเหมือนเดิมนะฮะในรอบ 5 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ ระหว่างทีมไฟบวกและก็โคโลนนะครับ ทีมเราอันดับ 4 เจออันดับที่ 12 นะครับ สถิตินะครับ สถิติทั้ง 2 ทีมนี้ที่เคยพบกันนะครับ โคโลนเคยชนะไป 1-0 นะฮะ เสมอกัน 1-1 แล้วก็ไฟบวกชนะไป 4-1 นะครับ สกอร์สูง 1 นัดนะครับ แต่ว่ามีครึ่งแรก สกอร์ในครึ่งแรกทั้ง 3 นัดรวดเลยนะครับ สถิติที่เคยพบกันนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของ ไฟบวกนะฮะ ก็เพิ่งไปเสมอกับคาราบักมา 1-1 นะฮะ แล้วก็ชนะชาเก้ 0-4 มา 2-0 เสมอกับโอลิมเปียกอสมา 1-1 นะครับ สังเกตในครึ่งแรกนะครับ โอ้ในครึ่งแรกเนี่ย3นัดรวดเนี่ยมีสกอร์ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของโคโรน ก็เพิ่งไปชนะกับไปเสมอกับนีสมา 2-2 นะครับอู้สกอร์สูงด้วยนะฮะครึ่งแรก 2 ลูกเลยนะครับ แล้วก็เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์มา 1-1 นะครับ ครึ่งแรกมี 2 ลูกนะครับ ไปชนะสโลวาโก้นะฮะ 1-0 นะครับ ก็มีในครึ่งหลังนะครับสำหรับนัดนั้นนะครับ ส่วนวันนี้แผนการเล่นนะครับ แผนการเล่นไฟบวกเนี่ย คาดว่าจะอยู่ในระบบ 4-5-1 นะครับ ใช้กองหน้า 1 คนเหมือนเดิมนะครับมิเชเอล เกอร์ลิสนะครับ ส่วนโคโลนนะครับ ใช้ระบบ 4-5-1 เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ระบบด้วยการเน้นกลางซะส่วนใหญ่นะครับ สู้กันนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ส่วนราคานะครับ ราคาเนี่ย เปิดมานะครับ ครึ่งลูกนะฮะไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกนะครับ ไฟบวกนะฮะเป็นฝ่ายต่อเพราะว่าอาจจะได้ความได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านกองเชียร์และก็สนามด้วยนะฮะแล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วยนะครับ ราคาน้ำอยู่ที่ 0.93 แล้วก็ 0.97 เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะกันที่ 1 ลูกนะครับสำหรับคู่นี้ นะฮะแล้วก็ ราคาพูนะฮะ 1.70 ไหลลงด้วยนะครับแล้วก็ 4.75 ฝั่งโคโลนไหลขึ้นด้วยมีโอกาสที่ไฟบวกวันนี้จะชนะเป็นอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็สูงต่ำเต็มเกมนะครับ 2.75 นะฮะไหลลงเป็น 0.85 แล้วก็ 1.05 ฝั่งต่ำนะฮะยิ่งมีโอกาสทำให้เกิดสกอร์สูงเลยนะครับคู่นี้ส่วนในครึ่งแรกนะครับในครึ่งแรกคาดว่าจะมี1ประตูนะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าสถิติจากทั้ง2ทีมเนี่ยที่เคยพบกันมีสกอร์ในครึ่งแรกทั้ง3นัดรวดนะครับล่าสุดนะครับและก็สถิติของแต่ละทีมนะครับส่วนใหญ่จะชอบมีประตูตั้งแต่ครึ่งแรกนะฮะ สรุปว่าน่าจะมี1ประตูในครึ่งแรกนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะแล้วก็ประตูที่2ที่3อาจจะตามมานะครับในครึ่งหลังนะฮะสกอร์รวมน่าจะอยู่ที่3ลูกนะครับ แล้วก็เป็นไฟบวกที่เฉือนชนะนะฮะสกอร์ที่ผมคาดไว้ก็คือ 2-1 นะครับเกมนี้ น่าจะอยู่ที่ไฟบวก2โคโลน1นะครับ ต้องไปลุ้นกันในรอบ 5 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้นะฮะสุดท้ายนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะฮะก็สามารถแอดไลน์ในคอมเมนต์ นะฮะเพื่อขอเข้ากลุ่ม VIP ฟรีนะฮะอันนี้เข้าฟรีเลยนะครับก็คือจะมีที่เด็ดนะครับสูงแรกนะครับ สูงแรกให้ทั้งวันนะฮะรอบบ่ายรอบเย็นรอบดึกรอบเช้าก็มีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ